ขณะที่สสจังหวัดนครศรีธรรมราชทุกพรรคการเมืองนะครับก็ร่วมกันเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องภาคใต้ที่ตอนนี้ประสบภัยกับน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็พร้อมขอให้ลงพื้นที่ภายในสองวันนี้ครับ นายชินวรบุญยเกียรติสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยสสนครศรีธรรมราชจากทุกพรรคการเมืองนะครับร่วมกันแถลงถึงสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดในขณะนี้ส่งผลให้มีน้ำท่วมสูงในหลายอำเภอเส้นทางคมนาคมก็ได้รับความเสียหายไม่สามารถที่จะใช้การได้นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับพืชผลทางการเกษตรด้วยโดยรองผู้โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ได้ประกาศพื้นที่อุบัติภัยทุกอำเภอเสียหายรุนแรง สิบ อำเภอ สิบแปด ตำบล กว่า สามร้อย หมู่บ้านนะครับได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดก็คืออำเภอเมืองนครศรีธรรมราชในเขตพื้นที่อำเภอสิชลบริเวณคลองกลายมีประชาชนเสียชีวิตนะครับอำเภอฉวางมีผู้เสียชีวิตจากดินถล่มอำเภอร่อนพิบูลทุ่งสงดินถล่มครับคุณผู้ชมรถไฟวิ่งสัญจรไม่ได้นะครับตลอดเส้นทางคมนาคมก็ใช้การไม่ได้หลายเส้นทางโดยขณะนี้ได้มีการส่งหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีขอให้ได้สั่งการให้หน่วยทหารลงไปในพื้นที่ แล้วก็สร้างสะพานแบรีเออร์นะครับเช่นที่สะพานคลองกลายก็ขอให้สั่งการกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเข้าไปดูแลเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับรวมถึงเยียวยาความสูญเสียจากพืชผลด้านการเกษตรด้วยสั่งการหน่วยงานภาคท้องถิ่นด้วยนะครับให้ช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีแล้วก็ขอให้รัฐบาลส่งเงินเยียวยาโดยตรงนะครับเพื่อให้ทันต่อความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนอกจากนี้นายสายันยุติธรรมสส นครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐก็เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชภายในสองวันนี้นะครับตลอดจนจัดประชุมครม.สัญจรก่อนวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้เพื่อรวบรวมรัฐมนตรีจากทุกกระทรวงรับฟังปัญหาแล้วก็ระดมให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
ทางท่านประธานสภา ก็ได้ทำหนังสือถึง ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลตามคำเรียกร้องของพวกผมว่าให้ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม ได้ดำเนินการสั่งให้หน่วยทหารเข้าไปในพื้นที่ และก็ไปสร้างสะพานแบรีเออร์เบื้องต้นเช่นที่สะพานคลองกลายเป็นต้นนะครับและสั่งการให้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองและก็กรมป้องกันภัยพลเรือนเข้าไปดูแลในเรื่องของชีวิตของพี่น้องที่ได้ประสบเหตุในคราวนี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า การที่มีน้ำท่วมใหญ่ในคราวนี้ ก็จะมีผลต่อความสูญเสีย ในเรื่องของพืชผลทางการเกษตรด้วยนะครับ พวกผมในวันนี้ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดนครศรีธรรมราชจากทุกพรรค ได้ทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างแข็งขัน